ตัวนี้หนึ่งจะเฉียบเกมกันชอสไรอิตาลีนะครับไปดูเกมรองเลเช่ครับเปิดบ้านเจอกับจ่าฝูงอย่างนาโปลีเกมคู่นี้คิกออฟเวลาเที่ยงคืนครึ่งในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นนะครับนาเลเช่8เกมชนะ1นะครับเสมอ3แพ้4มี6แต้มเท่านั้นเองรั้งอันดับที่16ส่วนผู้มาเยือนอย่างนาโปลี8เกมมี18แต้มรั้งอันดับที่1ก็ถือตารางคะแนนต้องยกให้นาโปลีผู้มาเยือนดูดีกว่าเยอะนะครับส่วนในเรื่องของเฮดทูเฮดคู่นี้จะมา5เกมหลังสุดเป็นนาโปลีชนะไปทั้งหมด4เกมเสมอ1เกมที่เลเช่ไม่เคยชนะนาโปลีได้เลยก็ถือเฮดทูเฮดต้องยกให้นาโปลีดูดีกว่าส่วนในเรื่องของนะครับฟอร์มการเล่น5เกมหลังสุดครับเลเช่ชนะนะครับ1เกมเสมอ2เกมแล้วก็แพ้ไป2เกมส่วนทางด้านของนาโปลี5เกมหลังเนี่ยพวกเขาชนะ3แพ้2ก็ถือว่าฟอร์มการเล่น5เกมหลังต้องยกให้นาโปลียังคงดูดีกว่าส่วนในเรื่องของตัวเล่นหลักๆครับเจ้าถิ่นเลเช่ก็นำทัพโดยนะครับกองกลางอย่างรามาดานีนะครับรวมถึงกองหน้าอย่างเปโรติก็ถือตัวเล่นชุดหลักน่าจะอยู่ครบกับเกมในบ้านส่วนผู้มาเยือนอย่างนาโปลีวันนี้มาเต็มที่แน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของครับอองกีซ่าสกอตแม็กโทมินีโปริตาโนน่าจะอยู่กันครบเพราะฉะนั้นเกมนี้ให้มองไปที่นาโปลีลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้เป็นเกมเยือนก็จริงครับแต่ไม่ใช่ปัญหาสำหรับนาโปลีตัวเล่นหลักๆอยู่ครบเฮดทูเฮดดีกว่าไปเชียร์นาโปลีครับบอกได้เลยค่ำคืนนี้เฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ